สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาพบกับผู้บ่าวขายรถ อิ๊กคิว นะครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ อิ๊กคิว มีรถจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับ มาให้ ทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มารับชมนะครับ ก็จะได้เป็นรถคันนี้เลยนะครับ เป็นรถ เอส ยู วี นะครับ หรือรถ พี พี วี นะครับ ได้เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับ คันนี้ได้เป็น เครื่อง สองจุดห้า นะครับ จี ที นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ปี สองพันสิบแปด ครับผม แต่ว่ารถจดทะเบียนนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ อิ๊กคิว นะครับ มี ราคาพิเศษให้เลยนะครับ วันนี้ทางบริษัทเราเพิ่งปรับราคามาให้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ปกตินะครับ ตามป้ายเลยนะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับเนี่ย และตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน วันนี้นะครับ อิ๊กคิว มีราคาพิเศษกว่านี้นะครับ มาให้เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวในเรื่องของราคานะครับ อิ๊กคิว แจ้งท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมรถกันก่อนนะครับ ตามมาดูเลยครับ มาชมที่ด้านหน้าตัวรถนะครับ ก็คันนี้ได้เป็น Pajero นะครับ ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สิบเก้า นะครับ ด้านหน้าเนี่ยไฟจะเหลืองนิดนึงนะครับ เดี๋ยวถ้าลูกค้าต้องการให้เราขัดไฟให้ใหม่ก็ขัดให้เลยนะครับ เป็นไฟเดิมนะครับ จากโรงงานเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ไฟจะเหลืองนิดนึงตรงโคมนะครับ เนี่ยผ่านการใช้งานมาจริงนะครับ เป็นไฟเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ก็ล่างมีไฟตัดหมอกนะครับ มีโครเมียมนะครับ กระจังหน้านะครับ ขนาดใหญ่นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ มิตซูบิชินะครับ โลโก้ขนาดใหญ่เลยนะครับ กระจังหน้ามีโครเมียมนะโครเมียมนะครับ สองสามชั้นนะครับ ข้างล่างจะเป็นรังผึ้งนะครับ นะครับ ตอนนี้สตาร์ทรถไว้ด้วยนะครับ ได้ยินเสียงนะครับเนี่ย เนี่ยครับ ไฟหน้าก็เรียบร้อยดีครับ มีไฟ Daytime Running Light นะครับ หลอดเป็นหลอดกลมโปรเจคเตอร์นะครับ เนี่ยครับ ด้านหน้าก็เรียบร้อยดีครับ มาชมที่ล้อนะครับ ล้อนะครับ คันนี้ก็เป็นล้อเดิมนะครับ จากโรงงานเดิมๆมาอย่างนี้เลยนะครับ ได้เป็นล้อแม็กนะครับ เบอร์สอง ยางจะเป็นเบอร์ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบแปด นะครับ มาชมที่ด้านข้างตัวรถนะครับ ก็เป็นสีดำนะครับ รถคันนี้นะครับ สภาพสีนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีรอยขีดรอยขูดเลยนะครับ เนี่ยครับ ดูครับสภาพสีสวยเลยนะครับ คันนี้ เนี่ยครับ สภาพตัวสีสมบูรณ์นะครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ พร้อมพร้อมไฟไฟเลี้ยวนะครับ มือเปิดประตูนะครับ เป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ พร้อมระบบ keyless นะครับ นี่ครับทั้งสี่บานเลยนะครับ บันไดข้างนะครับเรียบร้อยดีนะครับผม นี่ครับด้านข้างก็สวยงามเรียบร้อยดีนะชมที่ด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็
มาครับ
สวยงามเรียบร้อยดีครับดูไฟนะครับไฟสวยมากเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นขนาดใหญ่ยาวลงมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็มี โครเมียมนะครับตรงกลางนะครับ แล้วก็กล้องมองหลังนะครับอยู่ตรงนี้นะครับกล้องมองหลังนะครับนี่ สัญลักษณ์คำว่า Pajero Sport นะครับมีเซ็นเซอร์นะครับสี่จุดเลยนะครับด้านหลัง มีสปอยเลอร์นะครับพร้อมไฟเบรกนะครับดวงที่สามนะครับ นี่ครับด้านท้ายก็เรียบร้อยดีนะครับส่วนด้านข้างฝั่งขวานี่ก็เรียบร้อยดีนะครับดูครับสภาพสีเนี่ยสวยมากนะครับสภาพสีดำสวยเลยนะครับ ชอบตรงนี้นะครับก็คือมีโครเมียมเนี่ย นี่ครับตรงคิ้วนะครับตรงตรงประตูยาวติดกันเลยนะครับตั้งแต่บานหน้าไปถึงด้านท้ายเลยนะครับทำให้รถดูพรีเมียมหรูหรามากขึ้นนะครับ เนี่ย ด้านข้างก็เรียบร้อยดีนะครับ สวยงามนะครับรถคันนี้นะครับสภาพนะครับโดยรวมดูภายในบ้างนะครับภายในก็ได้เป็นโทนดำนะครับสีดำดูครับอันนี้จะเป็นแผงประตูฝั่งคนขับนะครับข้างในนะครับสภาพแผงประตูสวยเลยนะครับ
นะครับ
ดูครับสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับเนี่ย แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานที่หนักอะไรเลยนะครับไม่มีรอยขีดรอยขูดอะไรเลยนะครับ เบาะนะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับเนี่ยครับ เป็นเบาะเดิมๆนะครับจากโรงงานมาอย่างนี้เลยนะครับเบาะภายในนะครับ นี่ครับภายในจะเป็นโทนดำเลยนะครับชมที่เกียร์นะครับเกียร์ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้อย่างนี้เลยนะครับ
มา
เป็นแบบ เกียร์ตรงมาอย่างนี้เลยนะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับเนี่ยเบรกมือไฟฟ้ามีที่วางแก้วนะครับ นะครับระบบ แอร์หลังนะครับตรงนี้นะครับ หน้าจอนะครับเป็นทัชสกรีนนะครับ แล้วก็ ระบบแอร์เป็นแบบตัวเลขดิจิตอลนะครับมีกล้องมองหลังครับเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังครับเนี่ย ครับมีกล้องรอบทิศทางนะครับ ด้านข้างด้วยนะครับแล้วก็ ด้านหลังด้วยนะครับ มีระบบบลูทูธนะครับเนี่ยครับมีบลูทูธเชื่อมต่อได้นะครับเนี่ยครับ ครับ speak phone นะครับเชื่อมต่อบลูทูธโทรออกรับเข้าได้นะครับ ก็ระบบมัลติมีเดียเครื่องเสียงก็เรียบร้อยดีนะครับดูการใช้งานนะครับของรถคันนี้นะครับก็วิ่งไปแล้วนะครับ แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรนะครับ ก็ยังเลขไมล์ยังไม่ถึงแสนนะครับก็ยังถือว่าจัดว่ายังไม่เยอะนะครับ รถคันนี้นะครับเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับทางบริษัทเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ มีการตรวจเช็คนะครับมาอย่างละเอียดแล้วนะครับ ลูกค้าซื้อต่อนะครับ ได้เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ ดูที่พวงมาลัยบ้างนะครับ ก็เป็นแบบหุ้มหนังนะครับ ก้านพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีสวิตช์ควบคุม อ่าเป็นเครื่องเสียงฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยครับมัลติมีเดียต่างๆนะครับ มี paddle shift นะครับ เกียร์มือด้านท้าด้านหลังนะครับเนี่ยครับ บวกลบนะครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์ตรงพวงมาลัยได้นะครับ ฝั่งนี้จะมี Cruise Control ด้วยนะครับ เนี่ยครับ มี Cruise Control มี โหมดดู Information Display ข้อมูลต่างๆนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับดู Information Display ข้อมูลการขับขี่ นะครับ ก็สวยงามเรียบร้อยดีนะครับมาดู ภายในนะครับตอนกลางนะครับ เบาะแถว ตอนกลางนะครับเนี่ยอันนี้รถเรามี สาม แถวนะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเดิมๆอย่างนี้ครับ เบาะกลางจะมีที่วางแก้วนะครับเนี่ยครับ เปิดออกนะครับเนี่ยจะเป็นที่วางแก้วนะครับ สามารถวางแก้วได้นะครับ ก็ สภาพเบาะก็ผ่านการใช้งานมานะครับเบาะมิตซูบิชิจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยครับจะ เป็นย่นๆหน่อยครับเนี่ยครับเบาะเบาะก็เดิมๆนะครับ จากโรงงานอย่างนี้เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีไฟนะครับ เอ ซี นะครับ สามารถต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ พวกโน้ตบุ๊กพวกอะไรได้นะครับ ชาร์จแบตได้นะครับ เนี่ยครับ ครับ ในรถได้เลยนะส่วนเบาะแถวที่สามก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถนั่งได้อีกสองคนสามคนได้เลยนะครับเนี่ยครับ แถวสุดท้ายนะครับ มีที่วางแก้วนะครับ มีช่องวางแก้วให้ด้วยนะครับ ด้านข้าง อ่านี่ครับเบาะแถวที่สามนะครับ เป็นรถมีสามแถวนะครับ อันนี้คิวพับ นะครับ อันนี้แถวที่สอง เวลาขึ้นลงก็ เนี่ยครับ สามารถเอาขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับ แล้วก็เราเดินเข้าไปนั่งได้เลยนะครับ ในแถวที่สาม อ่าโอเคนะครับ โครงสร้างนะครับบ้างนะครับเนี่ยครับโครงสร้างนะครับ มาดูที่ กระดูกงูนะครับ ตัวอาร์คนะครับ เอาตรงฝั่งประตูคนขับเลยนะครับ เนี่ยครับดูครับรายละเอียดเดิมๆจากโรงงานเนี่ยคือชัดเจนมากนะครับเนี่ยครับ พวกตาปั๊มจุดอาร์คต่างๆนะครับเนี่ยครับ ชัดเจนเลยนะครับเนี่ยครับ ก็คือรถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ สภาพนะครับยังคงเดิมนะครับ จากโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้ามีรถคว่ำรถเกิดอุบัติเหตุมานะครับ เวลาทำสีนะครับ มันจะไม่มีจุดอย่างนี้นะครับ จะไม่มีจุดอาร์คอย่างนี้นะครับ เขาจะทำอย่างนี้มาไม่ได้นะครับ ก็จะเก็บงานก็คือปาดสีเรียบไปเลยนะครับ ถ้ารถเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับรถคันนี้สวยๆเดิมๆเลยนะครับ โครงสร้างสวยมากนะครับ ดูจุดสุดท้ายนะครับที่ห้องเครื่องนะครับ ก็ได้เครื่องดีเซลนะครับ สองจุดห้า นะครับผม เป็นเครื่อง common rail นะครับ ก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แต่ว่าเรามาดูรายละเอียดต่างๆนะครับ โครงสร้างตัวเครื่องนะครับเนี่ยครับ ดูคานหน้านะครับเนี่ยครับคานเดิมๆนะครับ มีสัญลักษณ์ด้านขวาเนี่ยครับ อาร์ เอช นะครับ คานไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำมาไม่มีโดนกระแทกมาแน่นอนนะครับ เนี่ย แอล เอช นะครับคานด้านซ้ายนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ล้างเครื่องเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเครื่องนะครับ สภาพเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับฉนวนกันความร้อนก็ติดตั้งมาจากโรงงานเดิมๆนะครับ หัวน็อตไม่ขยับนะครับ ดูครับ หัวน็อตฝากระโปรงครับ ไม่มีขยับ นี่ครับ สัญลักษณ์ป้ายมอกนะครับ ยังอยู่เดิมครบนะครับ หัวน็อตไม่เคยไขไม่เคยเคยขันนะครับ หัวน็อตไม่ขยับนะครับ สภาพสวยเดิมจริงๆนะครับ เนี่ยครับ เครื่องยนต์เนี่ยจัดว่าสวยเลยนะครับ ก็เดิมๆนะครับ ไม่มีชนไม่มีเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ เนี่ยครับสวยๆเลยนะครับ รถคันนี้นะครับโอเคครับมาสรุปกันเลยนะครับ รถคันนี้นะครับลูกค้าซื้อไปครับก็จะได้เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับ สองจุดห้า จี ที ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า สีดำนะครับ เลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน ก็ ขออนุญาตแจ้งรายละเอียดโปรโมชั่นราคาเลยนะครับ ปกตินะครับบริษัทนะครับตั้งขายนะครับราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็จัดโปรมาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แต่วันนี้นะครับเราไม่ขายราคานี้แล้วนะครับ รับราคาพิเศษไปเลยนะครับ ผู้บริหารเพิ่งประกาศมาสดๆร้อนๆนะครับ ราคาพิเศษนะครับนะครับอยู่ที่นะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ โอ้โหนะครับ ได้รถ เอส ยู วี นะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เป็นรถที่เป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับสำหรับรถครอบครัวนะครับ ก็ราคานี้ครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ ได้รถแบบนี้ไปใช้งานนะครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับ เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับ รถ เอส ยู วี นะครับ เวลาเดินทางไกลสะดวกสบายนะครับผม ไม่ควรพลาดรถคันนี้เลยนะครับ ราคาพิเศษจริงๆนะครับ ป้ายแดงนี่ขายอยู่ล้านกว่าบาทเลยนะครับ เราได้ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ซื้อต่อใช้งานได้แบบสบายใจนะครับ ทางบริษัทเรานะครับ มีการตรวจเช็ครถมาอย่างละเอียดนะครับ ก็คือยังรับประกันวารันตีเหมือนเดิมนะครับหนึ่งนะครับ เลขไมล์แท้นะครับสองอ่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักนะครับสามรถไม่จมน้ำนะครับ แล้วก็ทางบริษัทเราก็มีการตรวจเช็คมาตรฐานมานะครับสองร้อยสิบ จุดนะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง รายการมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หลังการขายนะครับ เรายังมี คูปองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับ ลูกค้า สามารถนำรถคันนี้นะครับกลับเข้ามาใช้บริการฟรีได้เลยนะครับ หลังจากรับรถไปแล้ว สามสิบ วันนะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับกับ Mitsubishi Pajero Sport คันสวยคันนี้นะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถซื้อขายผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook หรือโทรหา อิ คิว ได้โดยตรงเลยนะครับ รถคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะครับ ค่างวดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับสำหรับลูกค้าเครดิต A นะครับ และมีประวัติการทำธุรกรรมที่ดีมาก่อนนะครับ เราก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ราคาโปรโมชั่นพิเศษจริงๆ รถนะครับเรามีให้เลือก สาม คันนะครับ แต่คันนี้เราจับโปรพิเศษนะครับ ก็ลูกค้าสามารถมาชมรถจริงได้นะครับ ที่โชว์รูม Master Certified Used Car นะครับนะครับ เป็นโชว์รูมใหม่นะครับ อยู่ในโชว์รูม บี เอ็ม ดับเบิลยู ของในเครือของ Millennium Auto สาขาอุบลราชธานีนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาชมรถจริงถ้านะครับเป็นเคยดูช่อง อิ คิว นะครับ หรือเคยซื้อผ่าน อิ คิว มาก่อนนะครับ จะรู้ดีว่ารถของเราเป็นอย่างไรนะครับ ลูกค้าสามารถทำเรื่องเลยได้เลยนะครับ เจอกันวันรับรถเลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับกับรถคันนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรหา อิ คิว ได้ตลอดเวลาตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจมาเสมอนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ อิ คิว มีคันโปรโมชั่นราคาพิเศษคันไหนมานำเสนออีก เดี๋ยวจะรีบอัพให้รับชมนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งตัวเตือนให้ด้วยนะครับ เวลา อิ คิว รีวิวคันใหม่เข้ามาก็จะได้รับชมทันทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ